สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยได้รวยดี คนหกราศีนี้มีเงินใช้ตลอดศก คลิปนี้นะคะ มาเปิดดวงคนหกราศีที่เรียกได้ว่ามีเกณฑ์รวยได้รวยดีในช่วงนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็น อาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนหกราศีนี้เรียกได้ว่าเตรียมตัวรวยลูกเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องไปสนใครเลยนะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่ ได้เริ่มธุรกิจใหม่ๆ ดวงปังพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนหกราศีที่เตรียมตัวต้อนรับข่าวดีได้เลยนะคะ เตรียมตัวว่าความสำเร็จจะเข้ามาหาชีวิตท่านอย่างง่ายๆด้วยล่ะค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีมังกร ราศีที่สองคือ ท่านที่เกิดในราศีมีน ราศีที่สามคือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ราศีที่สี่คือ ท่านที่เกิดในราศีตุล ราศีที่ห้าคือ ท่านที่เกิดในราศีกัน และมาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ โดยคนทั้งหกราศีนี้เรียกได้ว่ามีเกณฑ์รวยลูกเดียวนับแต่นี้เป็นต้นไปค่ะ หลังจากที่ใครเริ่มงานใหม่หรือว่าได้เริ่มธุรกิจใหม่ งานนี้จะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เรียกได้ว่ารอรับความปังอย่างเดียวค่ะ ดวงมีเกณฑ์พุ่งทะยานสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน ขออย่างเดียวว่าให้เลิกขี้เกียจ เลิกบ่น เพราะว่าที่เป็นอยู่จะทำให้รวย คนขยันคือคนที่รวยเร็ว เรียกได้ว่าคนหกราศีขอแนะนำเลยค่ะ ว่าขยันเข้าไปเถอะนะคะ แล้วสิ่งที่ท่านจะได้รับกลับมาก็คือ ความภาคภูมิใจและเงินทองก้อนโตค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนหกราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ รวยได้รวยดี มีกินมีใช้ตลอดศก ดวงมาฟ้าเปิดให้แก่ท่านแล้วนะคะ ขอให้คว้าโอกาสฉกฉวยโอกาสนี้เอาไว้ให้ได้ แล้วท่านจะได้พบเจอสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ